เติมเช้าฟังข้าว ข้าวจากเราข้าวจากรัฐข้าวงานบุญงานซอบข้าวสารบริการสังคม เติ้นนอนคนละเทรับข้าวสารดีๆพร้อมกันแค่นี้สวทพัทลุงทุกวันตีหกถึงตีเจ็ดกับรายการหนูนุ้ยคุยข่าวดำเนินรายการโดยวิจิตรดำประสิทธิ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพหนูนุ้ยคุยข่าวประจำวันพฤหัสบดีวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้า
รู้จักหนูนุ้ยมาก หนูนุ้ยอันดีมากพ่อเสียกันหนูนุ้ยประกาศให้แม่เสียกันหนูนุ้ยประกาศให้ ก็ตามมารู้จักน้อยรู้จักหนูนุ้ยจังหวะ
ดีมากเลยครับที่มีรายการหนูนุ้ยคุยข่าวเพราะว่าวัยรุ่นอย่างผมก็จะได้รู้เท่าทันข่าว รู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ได้ฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
ว่าจะจ้าปันเนียตานตานในวัดนี่แกจบกับหนูนุยแกเปิดแต่หนูนุยนี่
โครงการคนละครึ่งเฟสที่เริ่มใช้ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้า
ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี บนวิถีชีวิตของคนพัทลุง จะคุ้นเคยกับเสียงนี้ พร้อมกับการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยกิจกรรมยามเช้า บนวัฒนธรรมความต้องการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ผ่านหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง หรือคนพัทลุงเรียกติดปากว่า สวทพัทลุง เป็นแม่ข่ายถ่ายทอดเสียงพร้อมกันนี้ยังมีสถานีวิทยุชุมชนที่รับสัญญาณรายการหนูนุ้ยคุยข่าวให้คนพัทลุงได้ฟังพร้อมกันอีกจำนวน เก้า สถานี และมีหอกระจายข่าวเสียงตามสายกว่า หกร้อย แห่งที่รับสัญญาณจากสถานีวิทยุมาเปิดให้ประชาชนในพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอครอบคลุมประชาชนผู้ฟังกว่า สองแสน คนในทุกวันนับเป็นรายการวิทยุที่ได้รับความไว้วางใจเชื่อมั่นศรัทธาของกลุ่มผู้ฟังมาอย่างต่อเนื่องยาวนานโดยมีรายการหนูนุ้ยคุยข่าวออกอากาศทุกวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาและวันเสาร์รายการผู้ว่าคุยกับประชาชนนับเป็นรายการวิทยุที่ประชาชนชาวพัทลุงรอคอยติดตามทุกเช้า
คือหมายความว่าเดินไปกว้างไป รอลุงเดินวัวถูกวัวเจ้า
ก็กว้างกว้างทุกวันนะครับจากเขากระจายข้าวมีอ่านมีการใกล้เพื่อนบ้าน ปั่นปลือก็ข้าวนู่นนุ่ยออก ครับผมในสาไปครับ
พี่จะฟังช่วงที่ว่าพี่ขับรถออกมาทำงานพี่จะฟังในรถอะค่ะส่วนวันไหนที่ว่าเป็นวันหยุดของพี่พี่ก็จะฟังอยู่ที่บ้านจากก็กระจายข่าวแต่บ้านปลางหมูนะคะ
ได้ประโยชน์ไล่ไล่อย่างครับเช่นมีข้าวมีไล่ก็ง่ายไข่ทุนไล่เป็นนี่ได้กับ นู่นประกาศให้พี่
เปิดรายการหนูนุ้ยคุยข่าวนะครับทุกๆวัน หากวันไหนไม่ได้เปิดเนี่ย ชาวบ้านก็จะ ไม่ได้ยินแล้วก็ตู่ตามว่าทำไมไม่ได้เปิดนะครับ บางครั้งไปตัดยาง นะครับตัดยางในการ ตีห้าเนี่ยต้องกลับมาเปิดนะครับ
ทางรายการนะครับก็ให้ความร่วมมือนะครับประชาสัมพันธ์ เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเป็นประจำทุกเดือนนะครับในเรื่องของ ผู้สูงอายุนะครับในการรับเบี้ยยังชีพ
ข้อได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเลยนะคะจากรายการหนูนุ้ยคุยข่าวในการที่เราส่งข่าวไปประชาสัมพันธ์นะคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเราได้ส่งข่าวไปให้ท่านหนูนุ้ยคุยข่าวคือท่านวิจิตร ดำประสิทธิ์ครับท่านก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้องประชาชนได้รับทราบทุกเรื่องทุกด้าน
ผมเองได้มาจัดรายการผู้ว่าพบประชาชนทุกวันเสาร์ครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สถานีวิทยุสวทพัทลุงเนี่ยนะครับและได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ เขาฟังต่อจากหอกระจายข่าวที่ร่วมถ่ายทอดจากสวทพัทลุงของเรา อีกทั้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ และที่สำคัญคือสถานีวิทยุชุมชนในพื้นที่เนี่ยหลายแห่งหลายสถานีได้ร่วมถ่ายทอดสัญญาณรายการนี้ด้วย เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งเพราะสามารถสื่อสารได้สองทางผมสามารถรับรู้ปัญหาในพื้นที่ได้ด้วยความรวดเร็วและสามารถแก้ไขให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงถือว่าเป็นรายการที่ดีมากๆสำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงครับ
รายการหนูนุ้ยคุยข่าวและรายการผู้ว่าคุยกับประชาชนประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนและมีความเข้มแข็งมาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะมีกลุ่มบุคคลสำคัญที่น่าชื่นชมคือเครือข่ายผู้รับผิดชอบหอกระจายข่าวและเสียงตามสายที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่เป็นจิตอาสาอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอดนอกจากนี้ยังทำหน้าที่รวบรวมเสียงสะท้อนความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตัวเองสู่ผู้บริหารจังหวัดและรัฐบาลผ่านรายการหนูนุ้ยคุยข่าวและรายการผู้ว่าคุยกับประชาชนเพื่อให้ปัญหาได้รับการแก้ไขตรงตามความต้องการตลอดระยะเวลาของการดำเนินรายการหนูนุ้ยคุยข่าวรายการผู้ว่าคุยกับประชาชนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานจนเป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนสวทพัทลุงระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก สงขลากรมประชาสัมพันธ์สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรียังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนารายการและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้รับผิดชอบหอกระจายข่าวเสียงตามสายให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งการรักษาเครือข่ายเดิมซึ่งปัจจุบันมีหอกระจายข่าวเสียงตามสายที่ยืนยันร่วมเป็นเครือข่ายแล้วจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเก้า แห่งรวมผู้รับผิดชอบหอกระจายข่าวเสียงตามสาย หกร้อยแปดสิบแปด คนและจะมุ่งมั่นสร้างเครือข่ายใหม่ในระดับชุมชนท้องถิ่นให้ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพัทลุงให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ชาวพัทลุงได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้เข้าถึงง่ายครอบคลุมและทั่วถึงสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวพัทลุงอย่างยั่งยืนต่อไป